รักษาสิทธิ์อ่าเมนูนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะเราก็กดคำว่าสินค้ารักษาสิทธิ์นะแล้วก็กดซื้อ ถ้ากรณีที่เราไม่มีโบนัสครบ สองร้อยสิบสาม บาท ให้เราเปลี่ยนช่องทางชำระเงินเป็นแบบ คิว อาร์ Code แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดรักษาสิทธิ์ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ระบบจะสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้กับเรานะครับ เรามีตังในแอปธนาคารใช่ไหม เราก็เอาแอปธนาคารมาสแกนจ่ายนะ แต่ถ้าแอปธนาคารของเราเนี่ยอยู่เครื่องเดียวกัน เราก็ต้องการทำการแคปหน้าจอ แล้วก็เอา คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปสแกนจ่ายนะที่แอปธนาคารของเรานั่นเองนะครับ คนที่จะจ่าย สองร้อยสิบสาม บาทนะครับ ให้เลือกเข้าระบบแบบนี้ที่รหัสสุดท้ายของตัวเองเลย ถ้าคนที่มี สิบห้า กระเป๋า ก็เลือกว่าจะจ่ายที่กระเป๋า สิบสี่ หรือกระเป๋า สิบห้า นั่นเองนะครับ ให้ไปจ่ายที่รหัสสุดท้ายทุกครั้งนะที่เรามีการจ่าย สองร้อยสิบสาม บาทนะเพราะการจ่าย สองร้อยสิบสาม บาท จะมี หนึ่งร้อย คะแนน อาร์ วี ส่งขึ้นมาให้กับเราเนี่ยทุกๆกระเป๋าด้านบนนะครับ ที่อยู่ด้านบนรหัสที่เราจ่ายชำระเงินนั่นเองนะ มันจะมีผลต่อเนื่องต่อการรับรายได้รายวันนะครับ ซึ่งเราจะรับกระเป๋าละไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันนะ เราต้องจ่ายรักษาสิทธิ์ข้อนี้นะครับ ทุกๆเดือนด้วย